บทที่ 70 พบสมณโคดม ท่านอาชิตะใช่ไหมขอรับ ขอเชิญท่านและคณะทางนี้ขอรับ พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังรอท่านอยู่ โปรดให้คณะของท่านนั่งที่บริเวณลานรอบๆศาลาแห่งนี้เถิด ชายคนนั้นพูดเมื่อเขาเดินมาถึง ได้ขอรับ จากนั้นอาชิตะก็หันไปสั่งการกับหัวหน้าที่รับผิดชอบ กลุ่มคนแต่ละกลุ่ม ให้พากันไปนั่งที่สนามด้านหน้าศาลา ซึ่งมีลักษณะเป็นลานกว้าง มีฉากหลังเป็นภาพของมหาปาวาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่อลังการแห่งนั้น เชิญท่านอาชิตะทางนี้ขอรับ เสียงชายคนนั้นกล่าวเชื้อเชิญ ท่านโพเชครับ คนนี้คือใครครับ ผมตั้งคำถามกับท่านโพเช เขาชื่ออานนท์ เขาตอบ ท่านชื่ออานนท์ใช่ไหมขอรับ อาชิตะถามระหว่างเดินตามเขาไป ใช่ แต่เอ๊ะ ทำไมท่านรู้จักชื่อของข้าล่ะ ทั้งๆที่เราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก เขาถาม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันขอรับ จู่ๆก็มีความคิดผุดขึ้นมาว่า ท่านชื่ออานนท์ อาชิตะตอบจากความรู้สึกที่เกิดจากคำตอบที่ผมถามท่านโพเช ท่านน่าจะมีญาณวิเศษนะ อานนท์พูด ข้าคิดว่าคงไม่ใช่ญาณวิเศษหรอกขอรับ ข้าเพียงฟังเสียงของความรู้สึก แล้วก็ลองถามท่านดูว่าใช่ไหม ข้าก็มีความรู้สึกคุ้นๆ เมื่อได้เจอท่านเป็นครั้งแรก เหมือนว่าเราเคยรู้จักกัน เหมือนว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน แต่ก็นึกไม่ออกว่าที่ไหนเมื่อไหร่ และขอบอกตามตรงนะ ข้ารู้สึกถูกชะตากับท่านนะขอรับ ท่านอานนท์พูด ขอบคุณมากขอรับที่รู้สึกกับข้าเช่นนั้น อาชิตะตอบ เวลานี้ผมจับความรู้สึกของอาชิตะได้อย่างชัดเจน ในความตื่นเต้นอย่างที่สุดของเขา หัวใจเขาเต้นแรง มือเขาเริ่มเย็น สายตาของเขาจับจ้องไปที่กลุ่มคนที่กำลังนั่งล้อมวงกันอยู่ ภายใต้ศาลาขนาดใหญ่ ที่มีเสาไม้เรียงรายใต้หลังคาหน้าจั่ว ทรงจัตุรมุข ด้านบนถัดจากจั่วหลังคาสี่ด้าน จะมียอดปราสาททรงแหลม ภายในศาลา เสาทุกต้นจะมีที่ห้อยเชิงเทียนทำจากโลหะสำริด ทำให้ในศาลานี้สว่าง มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ท่านอานนท์ขอรับ ข้าต้องปฏิบัติตัวเช่นไรบ้าง ข้ารู้สึกประหม่าจนทำตัวไม่ถูกแล้วขอรับ อาชิตะถาม ไม่ต้องมีพิธีรีตองอันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกันเองมากขอรับ พระอานนท์ตอบ แล้วพระพุทธเจ้าคือคนไหน อาชิตะกระซิบถาม หลังจากที่เดินเข้าไปในระยะไม่ถึง30 เมตร และแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร เพราะทุกคนดูเหมือนกันหมด ในบรรดาคนที่นั่งล้อมวงอยู่นั้น ทุกคนห่มผ้าสีเหลืองคล้ายกับพระสงฆ์ แต่ก็ไม่ได้โกนหัว เดี๋ยวกระผมจะแนะนำให้นะขอรับ อานนท์พูด ผมเห็นคณะทั้งหมดของอาชิตาดาบสทยอยกันเดินเข้าไปที่ลานกว้างรอบศาลา และบางส่วนก็เข้าไปในศาลาพร้อมๆกับที่อาชิตะเดินเข้าไปใต้ชายคา เขาเห็นคนที่นั่งล้อมวงกันอยู่เดิมลุกขึ้นและแหวกเป็นทาง พร้อมกับขยายวงให้กว้างขึ้น เพื่อให้อาชิตะและคณะราว10 กว่าคน ได้เข้าไปนั่งตรงกลางวงชั้นใน อาชิตะเดินผ่านคนที่แหวกเป็นทาง พร้อมกับโน้มตัวให้ต่ำลงเล็กน้อย เพื่อแสดงความเคารพ ระหว่างที่กำลังเดินเข้าไปนั้น สายตาของอาชิตะก็ไปสะดุดกับหนุ่มใหญ่คนหนึ่งที่นั่งในวงนั้น เขารู้สึกว่าผู้ชายนี้จะต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าทุกคนจะห่มด้วยผ้าสีเหลือง และมีผิวค่อนข้างคล้ำจากแดดเหมือนกัน แต่ผิวของเขาคนนี้ ดูก็รู้ว่าเคยเป็นคนมีผิวพรรณดี เพราะดูเป็นสีแทน คล้ายคนผิวขาวที่ไปอาบแดดมา รูปร่างดูสมส่วน ค่อนไปทางผอม หน้าตาจัดว่าเป็นคนหล่อ จมูกเป็นสันได้รูปพองาม ตาโต ริมฝีปากเรียว ผมสีดำสนิท เห็นแล้วรู้ได้ทันทีว่า เคยเป็นผู้มีอันจะกิน ไม่เคยทำงานใช้แรงงาน แล้วก็ไม่ผิดอย่างที่คิดจริงๆ เมื่อทุกคนนั่งประจำที่กันเรียบร้อย ท่านอานนท์ก็แนะนำชายคนนั้นว่า คือท่านสมณโคดม อาชิตะดาบสจึงจัดท่านั่งเตรียมที่จะกราบพระองค์ ท่านไม่ต้องทำอัญชลีต่อฉันหรอก โปรดปฏิบัติตัวเหมือนว่าเราเป็นสหายกันเถิด พระพุทธเจ้าพูด อาชิตะดาบสรู้สึกแปลกใจกับคำพูด ซึ่งเป็นประโยคแรกที่ได้ยินจากพระโอษฐ์ของพระองค์ แต่มันกลับเป็นคำพูดที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองอย่างบอกไม่ถูก ได้ขอรับ ข้าขอสวัสดีท่านสมณโคดมขอรับ อาชิตะพูดพร้อมกับนั่งลงในท่าขัดสมาธิตามเดิม และยกมือพนมก้มศีรษะเล็กน้อย เพื่อสวัสดีตามธรรมเนียม หลังจากนั้นทุกคนโดยเฉพาะคณะของอาชิตะ ก็อยู่ในความเงียบ โดยไม่พูดจาอะไร ซึ่งเขาตั้งใจจะทดสอบพระพุทธเจ้าว่า มีญาณหยั่งรู้หรือไม่ โดยการตั้งคำถามในใจว่า อาจารย์ของพวกเขาเป็นใคร ท่านโพเชครับ ทำไมภาพของพระพุทธเจ้าถึงดูไม่เหมือนกับที่ผมเคยจินตนาการไว้เลยล่ะครับ ผมถามแทรกขึ้น ภาพที่เธอจินตนาการเอาไว้เป็นอย่างไรล่ะ ท่านโพเชถาม พระองค์ต้องดูศักดิ์สิทธิ์ เหมือนมีรัศมีหรือออร่าแห่งความเป็นมหาบุรุษ พระองค์ต้องนั่งเด่นเป็นสง่าบนอาสนะพิเศษที่สูงกว่า และมีเหล่าสาวกนั่งอยู่ด้านล่าง ผมตอบ นั่นเป็นความคิดของคนที่มีการแบ่งแยก เขาจึงสร้างภาพให้พุทธเจ้าเป็นผู้ที่สูงส่งกว่า พิเศษกว่า แต่คนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนแล้ว เขาจะตระหนักรู้ว่าทุกคนคือสิ่งเดียวกัน ทุกคนคือพี่น้องที่มาจากต้นกำเนิดเดียวกัน เขาจะไม่ยอมให้ใครมายกให้เขากลายเป็นคนพิเศษเช่นนั้นอย่างเด็ดขาด ท่านโพเชอธิบาย ครับ ฉันรู้ว่าอาจารย์ของเธอบอกให้พวกเธอมาทดสอบฉัน โดยการตั้งคำถามขึ้นในใจ หากฉันเป็นผู้รู้แจ้งที่แท้จริง ฉันจะต้องตอบคำถามในใจพวกเธอได้ เมื่อฉันรู้การท้าทายนี้แล้ว หากฉันทำตามที่เธอประสงค์ ก็เท่ากับว่าฉันพยายามรักษาอัตตาของฉัน เพราะความรู้ที่ฉันจะตอบเธอไปนั้น มันเป็นการตอบเพียงเพื่อจะรักษาอัตตาของฉันไว้เท่านั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นของใคร ดังนั้นฉันจึงเลือกที่จะไม่ตอบคำถามที่เธอตั้งขึ้นมาในใจ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ทั้งรู้ว่าพวกเธอตั้งคำถามเหล่านั้นมาว่าอะไร แต่ฉันจะตอบคำถามเฉพาะที่ทำให้เธอประจักษ์แจ้งในวิถีแห่งพุทธะเท่านั้น เมื่อเธอประจักษ์แจ้งและสามารถเข้าถึงความเป็นพุทธะได้แล้ว เธอจะเห็นฉันเป็นผู้รู้แจ้งหรือไม่ ก็ไม่ใช่สาระสำคัญ พระพุทธเจ้ากล่าวทักทายด้วยการเดาใจกับคณะของอาจิตะ หลังจากที่ทุกคนอยู่ในความเงียบมาสักระยะ ขอพระองค์โปรดอภัยในความโง่เขลาของข้า และขอให้พระองค์ได้โปรดบอกวิธี ให้พวกข้าทั้งหลาย ได้ประจักษ์แจ้งในวิถีทางแห่งพุทธะด้วยเถอะ อาชิตะรีบพูด เธอคงเหนื่อยกันมามากสินะ พระพุทธเจ้าถาม ไม่เหนื่อยเลยขอรับ หากเป็นการแสวงหาสัจธรรม หากเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นที่แท้จริงของชีวิต ข้าพร้อมที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เจอกับสิ่งนั้นขอรับ อาชิตะตอบ ฉันขอชื่นชมในความมุ่งมั่นและอดทนของพวกเธอนะ แต่ที่ฉันพูดนี้ไม่ได้พูดกับตัวเธอ แต่ฉันกำลังพูดกับจิตวิญญาณของพวกเธอ พระพุทธเจ้าพูด จิตวิญญาณของข้าอย่างนั้นเลยขอรับ อาชิตะตอบ ใช่แล้ว เธอรู้ไหมว่า เขาเหนื่อยล้ากันขนาดไหน เขาเห็นเธอแสวงหา อย่างนี้มาไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติแล้ว พระพุทธเจ้าตอบ นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะข้ากำลังจะได้พบกับสัจธรรมสูงสุดแล้ว อาชิตะพูด